เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรกันอ่ะอะไรนะใครทำโลกนี้ ฮะ ได้เวลาสู้แล้วเฮ้ยมันไม่ได้นี่ งั้นเอาเจ้าลูกบอลนี่ไปหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ย ฉันจะสู้ไม่อลัน เฮ้ย เย้ยไฟ จะเอาอะไรได้แล้ว นี่นาย อะไร ฉันคิดแผนออกแล้วล่ะ นี่นายตามแผนฉันนั้นโอเค ยา โอ้โหไม่โดนอ่ะ เย้ อุ้ยเป็นไรไหมเพื่อนเป็นไม่เป็นก็บ้าแล้ว ไม่ ไป แผนสองไปอย่า ไม่อย่ารับมัน ฉันกลับมาแล้วล่ะฉันได้แล้ว งั้นไปช่วยนายเขาก่อนโอเคตึ๊บ บ๊ายบายพวกนายถึงเวลากลับฉันละพาว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เราจะตามมันไปไหม ก็เป็นหนึ่งก็บ้างครับอย่างการพากย์ครั้งนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย